วันเกิดนะโมโม่มีความสุขมากๆ ขอให้คนรักแกเพิ่มขึ้นทุกวันเลย โตแล้วเลิกดื้อด้วยล่ะ จุ๊บมั่ว
ครับ ไม่มีอะไรจะอวยพรเลย เพราะแกเก่งอยู่แล้วอะ ยินดีด้วยนะที่แกมาไกลได้ขนาดนี้ แล้วก็ขอให้ช่องแกเนี่ย โตไปอีกกว่านี้โตๆไปเรื่อยๆเลย ภูมิใจในตัวแกมาก ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะทำคอนเทนต์ดีลงช่อง เดี๋ยวคุณอาจะคอย support อยู่แบบนี้ไปนานๆแล้วนะครับเราเจอกัน
Happy Birthday นะคะน้องแม็กขอให้มีความสุขมากๆเลยนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้1 ล้าน sub ไวๆนะครับ แล้วก็ขอให้มีคนรักน้องแม็กเพิ่มขึ้นเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยนะครับ รักนะครับน้องแม็ก
โอเมเดโต สุขสันต์วันเกิดนะน้อง เรื่องการงานการเงิน แล้วก็ชีวิต ครอบครัวความรัก ทุกๆอย่างก็ยังไงก็ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เจริญก้าวหน้าต่อๆไปแล้วกัน พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปแล้วกันเนาะ bye bye
Happy Birthday นะคะ <laughs> พอแล้วเกลียด
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่เหมียว จุ๊บมาจุ๊บมา
เหมียวขอให้มีความสุขมากๆ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับ ก็จะตาม support ไปเรื่อยๆเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยว่างก็จะหาเวลามา support มูเหมียวนะ
สุขสันต์วันเกิดนะ หล่อๆรวยๆ ช่องใหญ่ๆ มั่ว
ครับ โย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 วัดโอโอเออาอาอีอาโออู Hello เฮ้ฮัลโหล
สุขสันต์วันเกิดครับ น้องมู คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น จุ๊บมั่วจุ๊บมั่วเลยครับตัว
สุดท้ายไม่อัดแล้ว Happy Birthday จ้าละมุดขอให้ละมุดสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ผู้ติดตามของละมุดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ รอดูชุดเมดอยู่นะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นอึ่งของย่าต่อไปนะคะ
Hi สวัสดีน้องแม็ก สุขสันต์วันเกิดนะ มีความสุขมากๆ ขอให้ ได้เกรด A ละกันเนาะ มาไม่รู้จะพูดอะไรให้เนาะ ไม่ได้คุยกันเลย ไม่ค่อยว่าง ก็ขอให้น้องแม็ก สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ มีเงินทองเข้ามาเยอะๆ เป็นเด็กดีของม้าอย่างนี้ตลอดไปเนาะ รักแม็กนะ บ๊ายบาย
Happy Birthday นะคะ น้องมูสุดหล่อขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลย ตุ้มวตุ้มว
โอเคค่ะ ก็ปีนี้เป็นปีที่ 22 ของน้องแม็กหรือว่าเด็กชายมูเหมียวของเราแล้วนะคะ ก็ขอ Happy Birthday to you ไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ขอให้น้องแม็กมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ยังทำช่องมูเหมียวแบบนี้ต่อไป พี่เชื่อว่าทุกคนอ่ะมีความสุขกับการได้ดูช่องมูเหมียวแน่นอนเหมือนที่พี่เคยได้มานะคะ แล้วก็ขอให้น้องแม็กเป็นน้องแม็กที่น่ารักแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องไหนที่มัน toxic ใครที่แบบว่า มาแบบทำตัว toxic ใส่เราอะอย่าไปคิดอย่าไปสนใจโอเคไหมคิดแล้วก็แคร์แค่คนที่เขา keep ความรู้สึกเราน่าจะดีกว่านะคะโอเคก็สุดท้ายนี้ก็อายุวัณโณสุขังพลังนะคะน้องแม็กซ์สาธุก็เดี๋ยวเจอกันเอาคอหมูย่างไปให้กินนะจ๊ะแล้วถ้ากินไม่หมดนะจะโดนตีให้
Birthday นะครับพี่ก็ขอให้พี่นะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะครับ ปีนี้ก็ 22 ปีแล้ว ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่เลยนะครับ ตุ้มหัว
Happy Birthday จ้า
สวัสดีครับมูเหมียว พี่เมื่อเองนะ ก็ Happy Birthday ปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆ งานการรุ่งเรืองนะ แล้วก็อยู่สร้างรอยยิ้มให้ FC ต่อๆไปนะครับ
안녕 ค่ะ Happy Birthday พี่เหมียว พี่แม็ก พี่ละมุด พี่มะพร้าว พี่ส้มโอ พี่ฟัก พี่แฟน พี่แตงโมนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีค่ะ
Happy Birthday นะมูเหมียวขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ ตลอดไป
Happy Birthday นะครับมูเหมียว ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ขอให้มีความสุขในช่วงวันเกิดนะครับ จากน้องมันม่วงนะครับ จุ๊บมั่ว
สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องมู ขอให้น้องมูมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็สมหวัง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆหล่อๆนะครับ
Happy Birthday คุณมูเหมียวนะคะ มีความสุขมากๆ อยากขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะให้นะคะ ยังไงก็จะ support อยู่ตรงนี้เสมอนะคะ ถึงจะไม่ค่อยได้ดูไลฟ์ก็เถอะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะน้องแม็กพี่ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆ คิดจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะ Happy Birthday ค่ะ
อะแฮมอะแฮมอัดยัง อัดยังอัดแล้วนะ
โอเค โอเค
Happy birthday เออไม่ใช่แล้ว แควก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 
แควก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 
แควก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 
แควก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 
จบไปแล้วสำหรับบทเพลง Happy Birthday จากเกียงเป็ด บาย